ดอกไม้นี่กินได้ไหม
กินได้แต่ไม่อร่อยลูก
ป้าโคตรจริงใจ ป้าโคตรจริงใจ เธอมันนวลมากเลยอ่ะแล้วมันไม่มันไม่หวานแบบอร่อยมาก
กล่องละยี่สิบบาทค่ะ
โอ้ดูดีดูดีขนมถ้วยน่ากินเหมือนกันนะเพื่อนๆ
ฝั่งตรงข้ามวัดพระธาตุธิริพุนชัยด้วย
อันนี้ป้าใช้สูตรโบราณนะลูกป้าจะใช้ฟืนนึ่งนะขนมป้าทุกอย่างจะไม่มีแก๊สนะคะลูกเพราะว่าขนมถ้วยมันมีเอกลักษณ์ของเขาคือถ้าใช้แก๊สอะหน้าหน้าขนมมันจะไม่ไม่ไม่เหมือนแบบนี้นะคะหน้าขนมของป้าจะเป็น
คุณแม่ขอคุณแม่ขอขนมค่ะคุณแม่ อร่อยไหมเธอ
ละมุนมาก
จริงเหรอดีปะอยากโดนอยากโดนอยากโดนเพราะว่าเมื่อกี้
ดี ไม่หวานมากไม่หวานมาก
หรอ
ใช่เพราะลูกค้า
ไม่
ลูกค้าป้าเขาจะไม่ป้าลูกค้าประจำ
เธอมันนวลมากเลยอ่ะแล้วมันไม่มันไม่หวานแบบอร่อยมากนี่ค่ะทุกคนกล่องหนึ่งมีสี่ขนมขนมเออชั้น
ขนมชั้นค่ะ
ขนม
สังขยา
ฟักทองสังขยาฟักทอง
ค่ะ
หม้อแกง
หม้อแกงถั่วค่ะ
หม้อแกงถั่วแล้วก็วุ้น
วุ้นกะทิใบเตยค่ะ
วุ้นกะทิไปเลย
ดอกไม้นี่กินได้ไหม
กินได้แต่ไม่อร่อยลูก
ป้าโคตรจริงใจ ป้าโคตรจริงใจ มาหาแม่ได้อยู่ที่ไทยแลนด์ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ค่ะ
ทุกวันยกเว้นวันพุธ
พุธค่ะเพราะร้านปิด
แม่ขายกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
เออป้าจะมาถึงที่นี่ประมาณเที่ยงค่ะ
เที่ยงเป็นต้นไป
ค่ะ ใช่เพราะร้านปกติก็บ่ายโมงบ่ายสองก็ข้าวหมดเงี้ยป้าก็จะไปที่อื่น
ไปเลยใช่ไหมจ๊ะโอเคโอเคได้เลย
ถ้าหาป้าก็ตามหาเอาเอง
ตามหาตามตามเอาเองราคาน่ารักรสชาติอร่อยหวานน้อยป้าแหม่มจ้ะ
ยี่สิบบาทหาไม่ได้แน่ๆ
ค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะ